ทุกคนชงนใจกันมาก หลวงพ่อท่านจึงพูดเปรยๆว่า ดอกบัวนี้วิเศษนักมาจากที่สูงสุด อ้าว ท่านพูดอย่างนี้นะครับว่าดอกบัวนี้วิเศษนักมาจากที่สูงสุด นี่ก็แสดงให้รู้ว่าท่านทราบด้วยญาณ ท่านรู้ว่าดอกบัวนี้มาอย่างไร แต่ท่านก็ไม่ยอมพูด สำหรับบล็อกแม่พิมพ์และมวลสารที่ใช้สร้างเป็นพระขุนแผนบัวผุดนั้น หลวงพ่อท่านได้แกะบล็อกด้วยตนเองอย่างบรรจงแบบโบราณด้วยหินมีดโกน แล้วท่านให้ใช้ผงดอกบัววิเศษที่เกิดเองในอ่างน้ำมนต์ทั้งสามดอกนี้เป็นมวลสารหลัก โดยนำมาผสมกับผงพุทธคุณของท่านที่เก็บสะสมไว้ อาทิเช่นผงวิเศษของท่านเจ้าคุณรามัญมุนี ท่านเจ้าคุณมะลิวัดบางหลวงนะครับ นี่ท่านเป็นสุดยอดปรมาจารย์นะพระเกจิสายรามัญวงศ์ในลุ่ม